อ้าวอย่างนี้ฉลองกันหน่อยเว้ย
เย้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกมีเงินจ่ายเหรอ
ไม่มี
เฮ้ยอย่างนี้แล้วแก
เอานะ ถึงยังไงนะตอนนี้เจ๊ง้อก็อยู่สิงคโปร์ใช่เขาไม่มีทางรู้หรอก
เออจริงด้วยว่ะ
ถึงรู้นะเขาหักเงินเดือนแกเพราะมันไม่เกี่ยวอะไรกับฉัน
เงินฉันนี่ไม่ใช่เงินแก เฮ้ย
โถ่ยไม่เป็นไรหรอกถือว่าเป็นการเลี้ยงฉลองนะที่เทปวงจรปิดใช้ไม่ได้ ไม่งั้นนะแกโดนไหลออก
ใช่แต่คิดๆแล้วก็ยังขำอยู่เลยนะเว้ยเฮ้ยโดเรมอนอะไรว่าเป็นโจร เอ้าระยอง
เฮ้ย พัทยาเฮ้ย
สตี
เฮ้ย จันทบุรีเฮ้ย
เมื่อไหร่จะได้ชนวะเนี่ย
เอาสิ ชน โอ้ยมีความสุขความสุขว่ะ
ต้องมาแล้วอะไรป้านี่เขาจับโจรได้แล้วนะ นี่เขากำลังสอบสวนอยู่ โจรมันไม่รับสารภาพเดี๋ยวเขาจะซ้อมมันเราไปดูกันไหมตัว
ไปที่ไหนป้า
ตรงนี้ไปเร็วๆ
ไปแต่ละเอาลูกไปด้วยนะ
ซ้อมเลยเหรอ
ไอ้อย่าทำผมเหรอ
เร็วๆเอาเข้าไปซ้อม
พี่พีทครับ นี่เอาจริงเหรอครับเนี่ย
ก็ต้องเอาจริงสิไม่ยอมสารภาพผิดสักที พี่ก็เลยให้ป๊อตเนี่ยซ้อมให้รู้เอาไว้ว่าการโกหกเนี่ยมันไม่ดี
ช่วยพี่ด้วย พวกเราช่วยไม่ได้หรอกครับแต่นี่ช่วยได้
อะไรอ่ะ
โทร1766ปรึกษาเมืองไทยสมายได้ทุกเมื่อ โอ้โหนี่นายโจร
ลากไปเลย
ลากไปเอาไปเอาไปเอาให้หนักกว่าเดิมอีกนะ
ขอยืมโทรศัพท์หน่อยดิ
นี่แหละ ผลของการทำผิด แล้วก็ไม่ยอมรับผิด
หนัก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  อย่าให้มันมีชีวิตอยู่
นี่อย่าทำคุณใจขนาดนั้นสิคะน่าสงสารจังเลยทำรุนแรงรุนแรงนะกลัวนะกลัว เล่นสมบทบาทมากเลย
ไม่ยอมรับสารภาพไม่งอ ยังไงก็ไม่ยอมใช่ไหม อย่างนี้มันต้อง อย่าทำผมครับ
เอ๊ะชิดชัย แกออกไปอีกรอบได้แล้ว
นี่เจ๊รู้ไหมว่ามันเหนื่อย
หลังบ้ามช่วยพี่ด้วย
โอ้ นี่ทำกันถึงขนาดนี้เลยครับ
อ้าวแน่นอนสิ ในเมื่อมันไม่ยอมสารภาพเนี่ยเราก็ต้องทำให้มันพูดความจริง
แต่หลังว่าทำอย่างนี้มันแรงไปเปล่าอะ
ไม่แรงไปหรอกนี่ถ้าไม่ยอมนะต้องจับส่งตำรวจ
เฮ้ย ส่งตำรวจเลยครับ
อ้าวถูกต้อง คนเลวแบบนี้เนี่ยนะ ปล่อยเอาไว้ไม่ได้หรอก ไปเอาตัวไปเอาตัวไป ตัวไปเลย ตัวไปเลยตัวไปเลยไปเลย
เดี๋ยวครับ หยุดครับทุกคนครับเดี๋ยวก่อนครับ ไม่คิดว่าจะประนีประนอมกันบ้างเลยเหรอครับ
ไม่ได้
แต่ว่าพี่ชิดชัยเขาน่าสงสารนะครับ
ไอ้หลังไอ้เบิ้มแกสองคนสงสารชิดชัยเหรอ
ครับ
ดีถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะแกสองคนพาตัวชิดชัยไปส่งตำรวจกับฉัน
ส่งตำรวจ
นัดโทรไปแล้วรถตำรวจกำลังมาครับ
ดีมาก
ต้องติดคุกทั้งที่ไม่ได้ทำผิด หมดสิ้นแล้วชีวิตจิตใจ
พี่ชิดชัยครับ
ไม่ต้อง ติดคุกแค่3 ปีเนี่ย พี่ทนได้
แต่หลังว่า
เอาตัวไปได้แล้วป่ะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
อะไร ว่ายังไง ไอ้หลังไอ้เบิ้ม
คือหลังอยากจะบอกกับทุกคนว่า
พวกเราผิดเองครับ พวกเราอ่ะเป็นคนโกหกเรื่องพี่ชิดชัยอ่ะ
ความจริงแล้วอ่ะไม่มีขโมยมางัดร้านเจ๊ง้อหรอกครับ
เธอโกหก
ครับ เย้
นี่ไม่ต้องงงหรอกจริงๆแล้วนะพวกเรารู้หมดแล้วว่าแกสองคนทำอะไรไว้บ้าง
ใช่เพียงแต่ว่าพวกเราเนี่ยนะกำลังรออยู่ว่าหลังกับเบิ้มเนี่ยจะยอมรับผิดได้ด้วยตนเองเมื่อไหร่ต่างหาก นี่รู้ไหมคนเราเนี่ยเมื่อทำอะไรลงไปแล้วไม่ว่าจะผิดหรือถูกก็ต้องยอมรับผลจากการกระทำที่จะตามมาไม่ใช่โยนความผิดของตัวเองให้กับคนอื่นแบบนี้
ครับ
เรียบร้อยแล้วครับพี่พาที ทีนี้แหละป๋องอยากจะรู้ว่าใครหน้าไหนมาเป็นคนวาดหน้าป๋องให้เป็นโดเรมอน
ได้เลยเพราะวันนี้เนี่ยนะแกทำตัวได้ดีมาก
มันแน่นอนอยู่แล้ว
ไปเลยไปเลย เอ๊ะแกเห็นไหมวะว่าใครเป็นคนเปิดขนมกินคนแรกนะฮะ
ใครอ่ะ ใครไม่รู้จักเลยใคร
แล้วนั่นแกเห็นไหมวะว่าใครทำข้าวของหกเรี่ยราดนะฮะ
พี่ปาตีครับบอกว่าอย่าดูดีกว่าครับมันเปลืองไฟพี่แฟลตเรา
มานี่เลย ไอ้ป๋องแล้วแกจำได้ไหมวะใครที่โวยวายเรื่องโจรคนแรกฮะ
จำเป็นคนละมั้งพี่ปิดเถอะ
มานี่มาดูหน่อยดูนี่
อย่าดูเลยครับพี่ปาที
หลีกไปเลยหลีกไป
พี่ปาทีครับคือว่าป๋องอยากจะรู้ว่าใครเป็นคนวาดหน้าป๋องไม่ได้พี่ปาทีมาดูเรื่องนี้นะ
อยากรู้ใช่ไหม ได้
พี่ปาทีฟังป๋องก่อนอย่าทำร้ายป๋อง
ไม่ใช่
พี่ปาทีครับอย่าทำร้ายป๋องครับโอ
ทีนี้รู้หรือยัง้อะว่าใครเป็นคนวาดหน้าแกฮะ
ย อุ้ยทำไมสีมันฟ้าไปหมดเลยครับผมมองอะไรไม่เห็นพี่ปาทีตาของผมแบบนี้ ลบออกเลยครับ พี่ปาทีลบออกไปเถอะ ป๋องจะเดินกลับบ้านยังไงอ่ะ
คุณก็ต้องจัดการให้เรียบร้อย มีอย่างที่ไหน แฟลตแห่งเดียวมีร้านนวดร้านสปาถึง3ร้าน
ลองคิดดูนะครับว่าทำไมพวกลูกค้าเนี่ยเขาถึงเปลี่ยนใจจากร้านพวกคุณไปร้านคุณเมย์
สปาฮาวายนะคะ นวดผ่อนคลายเหมือนขึ้นสวรรค์ค่ะ
มันจะได้ผลจริงๆเหรอจ๊ะ
ต้องได้ เจนี่ทำได้ เราก็ต้องทำได้ สปาชายสบายเฉิบของเราจะต้องเป็นผู้ชนะ